สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง ง่ายๆสไตล์ลุงนัทเหมือนเดิมนะฮะ ลุงนัทจะทำเมนูเนื้อ ทำเมนูสมุนไพรเนื้อสัตว์นะฮะ สมุนไพรเนื้อสัตว์ที่จะทำเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆดูกันไปเนาะนี่ลุงนัทก็จะมีนี่นะฮะข่าตะไคร้ นะฮะไม่ใช่ข่าตะไคร้มันติดกันนะก็คือ ตะไคร้และก็ใบมะกรูดมาตามดูกันนะฮะสมุนไพรสำหรับเนื้อสัตว์ที่ท่านจะหามาใส่เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะฮะ เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อควายได้หมดนะฮะเพราะว่าเราจะใส่สมุนไพรเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นลุงนั้นก็จะไม่เน้นแล้วแต่ท่านดังนั้นพอเราได้ตะไคร้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาหั่นนะฮะ คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าอยากให้ท่านเป็นนะฮะเนี่ยวิธีการหั่นแต่ว่ามีดมันดื้อมันใช่ไปไหนไม่ไปมันดื้อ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 นะฮะใช่ไปไหนมันก็ไม่ไปมีดมันดื้อมากเลย <laughs> ไม่ลงนะเด็ดดื้อนะเนี่ย ค่อยๆหั่นเฉียงหรือว่าหั่นเฉลียงแต่ไม่ใช่วงเฉลียงหั่นเฉลียงนะฮะ ค่อยๆหั่นเฉลียงเฉลียงไปนะฮะพูดอย่างนี้ใครๆก็รู้ว่าแก่เนี่ยเพราะว่าไปนู่นวงเฉลงเฉลียง <laughs> ไม่ว่ากันสนุกสนุกไปนะฮะ ตะไคร้เราก็ตัดเอาตัดเฉพาะว่าที่มันเป็นโคนมันจะหอมไงมันจะหอมนะฮะ มันจะหอมนะฮะตะไคร้นี่ก็มีประโยชน์นะฮะ รับประทานตะไคร้หรือว่าต้มน้ำตะไคร้เนี่ยแก้ปวดท้องได้เหมือนกันนะฮะป้องกันอย่าไปแก้เลยใช้คำว่าป้องกันได้นะฮะ นะฮะ ต้มก็สามารถจะดื่มน้ำของตะไคร้ป้องกันได้เหมือนกันนะฮะหลายๆโรคเหมือนกันนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือปวดท้องเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่เลยครับหั่นเฉลียงเฉลียงนะฮะหรือว่าบางท่านบอกหั่นเฉียงเฉียงแล้วแต่แต่ละภาคที่พูดกันนะ มันก็ใช้คำได้แต่ก็ออกมาเหมือนกันนี่คือใบมะกรูดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดลุงนัทได้มาโดยการซื้อมานะที่บ้านก็มีแต่ต้นมันเล็กสงสารมันแล้วแต่คงตะไคร้ก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ไม่อยากไปยุ่งกับมันละ <laughs> เราก็ซื้อมานะฮะซื้อมาแล้วก็เด็ดใบซะก่อนนะ เด็ดใบซะนะฮะหลังจากที่หั่นตะไคร้แล้วเราจะมาหั่นมะกรูดกันใบนะฮะใบมะกรูดไม่ใช่เอาลูกใบเนาะ นี่นะฮะเด็ดตรงแกนกลางมันออกแล้วก็ ค่อยๆนะฮะดึงมันนะครับผมแกนมันแข็งไงจริงๆแล้วแข็งก็รับประทานได้เนาะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับลุงแก่อย่างลุงนัทเนี่ยก็ต้องให้มันระเบียบหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าแก่กะโหลกกะลาไม่เรียบร้อย <laughs> นี่นะฮะก็ค่อยๆบรรจงหั่นมันนะฮะคือหั่นใบมะกรูดให้เป็นใบ เขาเรียกว่าหั่นให้แบบซอยอ่ะเข้าใจไหม หั่นซอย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 ซะหน่อยหนึ่งเนาะ นะฮะเนี่ยหั่นซอยซอยนะฮะ ซอยให้มันละเอียดละเอียดนะฮะอย่าให้เส้นมันขาดไปแล้วไม่สวยทำอะไรต้องสวยงามนะฮะ หลังจากที่ซอยเสร็จแล้วเราก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ตามด้วยหอมแดงหอมแดงนี่เป็นหอมไทยนะหอมแดงนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะฮะสำหรับที่ใครเป็นเด็กๆเล็กๆนะฮะสมัยคุณพ่อคุณแม่โรงพยาบาลก็หายากเนี่ยนะฮะท่านก็จะใช้หอมแดงทุบๆบุบๆเนี่ยใช้ผ้าขาวบางหรือว่าผ้าอะไรสักอย่างที่บางๆนี่แหละเนาะซุกไว้ใต้หมอนนะฮะเด็กจามบ่อยไอบ่อยเนี่ยแล้วมันหายอะเพราะว่า หอมมันระเหยไปด้วยไอของมันเนี่ยนะแล้วก็ไปสูด เด็กไอหายเนาะ เนี่ยมันป้องกันได้เนาะสมัยก่อนโรงพยาบาลไม่ค่อยมีพูดอย่างนี้แก่อีกแล้ว <laughs> เนี่ยนะฮะหั่นเข้าไปหั่นเข้าไปนะเพื่อเป็นสมุนไพรนี่เสร็จแล้วนะเนี่ยนะฮะหอมแดงนะตะไคร้ใบมะกรูดนะนี่เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์บอกไปแล้วว่าท่านสามารถใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะฮะพูดผิดก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะเพราะคนเรามันพูดผิดพูดถูกกันได้นะอย่าไปตีความหมายอย่าไปคิดอย่าไปจำไอ้คำที่ผิดเนาะเอาคำที่ถูกแล้วกันนะ สำหรับเนี่ยลุงนัทใช้ สันในคอหมูนะมันออกจะติดมันหน่อยๆแต่ว่าเวลานี้มีดมันดื้อหั่นแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะและถ้าหั่นหลุดหั่นลุ่ยเนี่ยดีนะเวลาเอาไปทอดไปอะไรเนี่ยโอ้โหมันอร่อยนะอร่อยอลังการเลยชอบแต่ชิ้นชิ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบนะชอบชิ้นเล็กๆให้มันหลุดหลุดหั่นผิดๆถูกๆโอเคนะ นะมันเป็นสิ่งที่อร่อยอร่อยนะครับผมนี่นะฮะ หลังจากที่ลุงนัทเงียบเหงาแล้วก็เสียอกเสียใจกับบางอย่างที่ทำลงไปคือเราไม่ได้ทำอะแต่คนอื่นทำแล้วเราก็เสียไปเนี่ยเราก็เลยทำให้แบบว่าน้อยอกน้อยใจเล็กน้อยคนหัวล้านอะเนาะ <laughs> ก็หันมากลับมาทำใหม่ดีกว่าอันเก่าก็ช่างมันเถอะนี่นะฮะก็นะเราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นบางๆนะฮะชิ้นบางๆนะครับผมเพื่อเราจะเอาไปทำสมุนไพรกันนะฮะ เนื้อไม่ใช่เนื้อสิเนื้อสัตว์ต้องพูดให้เต็มๆพูดไปพูดมาเงงนะเนื้อสัตว์สมุนไพรนะฮะนี่ได้แล้วซื้อมา2 ขีดเนาะนี่ก็หยิบกระทะมาแล้วก็ตั้งบนเตาไฟนะฮะ แล้วก็บูชายันไปไม่ใช่แล้วก็ติดไฟป้าบเข้าไปเนาะ ให้กระทะของเราร้อนนะฮะ ให้กระทะของเราร้อนก่อนนะไม่ร้อนมันใส่หมูใส่อะไรปุ๊บเนี่ยมันจะติดกระทะก้นกระทะเลยแล้วกระทะจะดำและไม่สวยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นให้กระทะได้รับไอร้อนก่อนนะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันพืชเนี่ยนะฮะ ใส่ลงไปพอประมาณนะฮะพอประมาณนะฮะถ้าท่านใส่เยอะท่านก็จะลำบากใจนะฮะถ้าท่านใส่น้อยถ้าใส่น้อยมากท่านก็จะลำบากใจ <laughs> เพราะต้องใส่พอดีพอดีทำไมเลยครับที่จะลำบากใจเพราะว่าใส่เยอะมากมันไม่ใช่สมุนไพรแล้วเป็นสมุนไพรจมน้ำนะ นะใส่น้อยมากก็กลายเป็นสมุนไพรหน้าแล้งมันจะกระด้างไปเลยนี่ใส่พอดีพอดีนะจ๊ะ ต่อไปนะอันนี้เนื้อสัตว์ เนื้อหมูสันในที่เราหั่นเรียบร้อยไปแล้วหั่นบางๆเนาะ ครับก็มาถึงก็ เอามาใส่น้ำมันนะน้ำมันพืชนะที่เรา ทำให้มันเกิดความร้อนไปแล้วนะฮะเนื้อสัตว์จะได้ไม่ติดกระทะถูกไหม นะฮะเราก็ค่อยๆ นะเกลี่ย นะฮะเกลี่ยเนื้อสัตว์นะฮะให้มันร้อนเกิดความร้อนขึ้นนะครับผมนะ ค่อยๆเกลี่ยให้มันสุกอ่ะ ง่ายๆก็ให้มันสุกทำไงก็ได้ให้มันสุกเนาะ ให้มันสุกพอดีพอดีก่อนนะก็ อาจจะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะฮะ คนไปเรื่อยๆนะ ฮะอันนี้ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่ามันจะได้สุกแล้วมันจะได้เหลืองไง ไม่งั้นมันจะไม่เหลืองเนาะ แล้วมันก็จะไม่กรอบนะฮะ เพราะเราต้องอาศัยเนื้อสัตว์ด้วยเนาะ ไม่มีเนื้อสัตว์ก็ไม่อร่อยสิจ๊ะนี่เหลืองไหม นี่เริ่มเหลืองแล้วเริ่มใช้ได้แล้วนะฮะ เริ่มเหลืองเริ่มใช้ได้แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะสวยงามสวยงามมากๆเลยนะ น้ำมันก็แห้งแล้วต้องให้น้ำมันแห้งนะ อันนี้หอมแดง หอมแดงไทยๆของเรานี่แหละนะ หอมแดงไทยๆของเรานี่แหละนะใส่ไปเนาะ ใส่หอมแดงไปนะฮะ แล้วก็ค่อยๆคนหอมแดงเข้าไปเนาะ ค่อยๆคนควันขโมงชงเสียงตรงนี้ได้กลิ่นไอ ของสมุนไพรฉุนเลย หอมอ่ะเขาเรียกว่าหอมอ่ะนะฮะ กลิ่นสมุนไพรออกมาแล้วนะหอมเลยที่ใส่หอมแดงก่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยในหอมแดงมันมีน้ำถูกไหม เมื่อในหอมแดงมันมีน้ำเราต้องการให้น้ำมันออกจากหอมแดงไปนะฮะน้ำหอมแดงให้มันไปคลุกเคล้าเข้ากับ ตัวหมูนะ แล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยนะฮะ ได้น้ำหอมแดงไปนะฮะต่อไปก็ใส่นี่เลยตะไคร้ที่เราหั่นไว้แล้วนะ ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วค่อยๆคลุกเคล้าตะไคร้ ให้มันเข้าไปกับ หอมแดงเนาะ นี่นะคลุกเคล้าไปเนี่ยควันขโมงโฉงเฉงเลยเห็นไหมฮะแต่กลิ่นหอมของเครื่องเทศเครื่องแกงเครื่องสมุนไพรนะ โอ้โหหอมหัวเล่นจวนใจเล่นจวนจิตเลยพร้อมกันนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะฮะ ใส่ใบมะกรูดโรยๆลงไปนะครับผมเนี่ยที่เราหั่นไว้แล้วแล้วก็มีใบๆด้วยเพื่อความสวยงามนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะฮะ เราก็ ค่อยๆคนให้มันทั่วเนาะ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วหมูของเรา หรือว่า เครื่องเทศของเราสมุนไพรกันแล้วกันเอาสรุปว่าสมุนไพรสุกแล้วนะฮะเนี่ยสุกแล้วนะ เนี่ยสวยงามมากๆเห็นไหมเนี่ยขนาดอยู่ในกระทะเนาะ ขอบคุณนะทุกการติดตามนะฮะ สำหรับวันนี้ลุงลาไปก่อนขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ